โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wee Thailand นะ วันนี้ผมอยู่กับ CBR 1000 RR สีดำนะครับผมตัว 2017 นะ เจนล่าสุด ไม่ใช่ตัว Triple R นะเฟ้ย โอ้โห พลิกรถ อุ้ยรถมันเบาอ่ะ ขี่ง่ายอ่ะ คือสมกับฉายาอะไรวะ คนดีขี่ Honda นะ รถมันเบาอ่ะ พลิกรถง่ายมากเลยCBR 1000คันนี้ไม่มี Quick Shift นะครับ ถ้าเป็นตัว SP นู่นนะถึงจะมี Quick Shift มาให้ด้วย จอนะเป็นจอสีแบบ โอ้โห full color เลย แต่เอาจริงๆผมก็เพิ่งเคยมาเห็นจอมันเป็นครั้งแรกนะ ผมรู้สึกว่า จอมันเล็กๆยังไงไม่รู้อะ ตอนผมเห็นในคลิปหรือแบบอะไรเงี้ยผมนึกว่าจอมันจะใหญ่ๆ เหมือนพวกDucati V4 นะ แต่พอมาดูตัวจริงจอมันเล็กๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้270โอ้ยเมื่อกี้นี้ บิดเพลินๆขึ้นมา270โอ้โห ใจหายแวบเลย ใจหายแวบเลย อุ้ย คันนี้เดิมเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันแรงยังเลยวะ โอ้โห เกียร์5 270สุดเกียร์6มันจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยผมไม่รู้นะว่าคันนี้เดิมหรือว่าแบบแฟดกล่องหรือว่าทำอะไรมานะ แต่แบบโคตรแรงเลย โอ้โห CBR 1000นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยหน้าสปอร์ตพันค่ายอื่นเลยอะ แต่ตัวรถมันเล็กมากนะแบบคือ ถังหรือ area แบบ dimension ของมันมันเล็กกว่า gen ก่อนหน้านี้ มันเล็กกว่าตัวกระต่ายอีกนะ เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวขาวนเดี๋ยวขากลับว่าจะลอง top speed นะ เทโค้งมัฟฟี่อ๋อหัวติดพื้น <laughs> โอ้โห เอาจริงๆป่ะ ไอ้นิยามที่เขาบอกว่าคนดีขี่ Honda เนี่ย มันก็จริงนะแต่พอเราแบบ เปิดคันเร่งหรือบิดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันอะ คือสปอร์ตพันมันก็คือสปอร์ตพันอะนะมันต่อให้แรงม้ามันน้อยกว่าชาวบ้านเขาก็เหอะ โอ้โห ตอนบิดมาตอนแรกได้ประมาณเกียร์5นะเกียร์5รอบเท่าไหร่ไม่รู้แต่ ผมแอบ เหลตาลงไปมองมัน270โอ้โห มันยังไปต่อได้อีกนะน่ะตัวรถก็แบบพลิกโคตรง่ายพลิกรถโคตรง่ายนะ ขี่ดีด้วย โอ้ยทำไมมันมืดจังเลยวะ มืดน่ากลัวมากเลย จอนี่มันจะปรับตามสภาพแสงด้วยนะถ้าเป็นกลางวันมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเป็นกลางคืนมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะรู้สึก ลองเข้าโค้งอ๋อ พูดถึงในเรื่องระบบเบรกนะ ปั๊มล่างเดิมให้มาเป็นโตกิโกะใช่ไหมปั๊มบนรู้สึกจะเป็นนิชชินนะ ปั๊มหลังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะ ปั๊มหลังกับกระทุ้งหลัง ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับแบบใช้งานอย่างเงี้ยมันก็เบรกดีนะ เนี่ย เบรกดีนะเบรกโอเคอยู่ ไม่ได้เลวร้ายเลย เอาละไป โอ้ ผมกลัว ผมกลัวมากเลยอ่ะผม ขอพอที่เกียร์5 270แล้วกันนะ มันน่ากลัว ดูดิทางโล่งนะ ถามว่า บิดให้มันสุดได้ไหมผมว่าได้แหละแต่คือ ใจผมมันไม่ได้อ่ะ อุ้ยเชี่ยตกใจโอ้ โห ที่สวนไปเมื่อกี้น่าจะเป็น R6 นะ ตกใจเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของแล้วว่ามัน รถคันนี้เดิมหรือว่าทำอะไรมาหรือเปล่านะ ถ้าพี่เขาบอกว่ารถเดิมนี่โอ้โห เอาจริงๆไม่ได้ขี้เหร่เลยอ่ะ Honda นี่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ แรงชิบป่งเลย ตัวรถขี่ดีนะพลิกง่ายอะไรง่ายแบบ ขับง่ายอ่ะ เนี่ยลองทดสอบเบรกก็โอเคนะเบรกดีอ่ะ เบรกดีอยู่ ไม่ได้น่าเกลียดเลย โอ้ โอเค พี่ตูนอยู่ไหนวะ กุ้นพี่ตูนนะ เอ้าพี่ตูนคุยโทรศัพท์อยู่
No, I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my pack. Bitch, don't cry, just move that tag.